ใหญ่นะครับ สายพันธุ์โคนิซี่นะครับพอต้นนี้ก็อายุ เกือบ5 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทำให้จันทร์ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ยาวด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับจันทร์ของสายพันธุ์โคนิซี่นะครับในปีที่ผ่านมานะครับผมวัดได้ ความยาวนะครับประมาณ60 กว่าเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตต้น อินทผลัมสาย พันธุ์โคนิซี่เพาะเลี้ยงในเยื่อนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเห็นจันทร์นะครับท่านผู้ชมนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาไม่ได้มาดูนะครับ จันทร์โผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ ถือว่าโผล่ขึ้นมา สูงแล้วนะครับถึงมาเห็นนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็ได้เอา หนามนะครับออกเรียบร้อยนะครับ หนามของอินทผลัมที่อยู่ ก้านใบนะครับก็ได้เอาออกเกือบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับจันทร์ของอินทผลัมสายพันธุ์โคนิซี่นะครับ รู้สึกว่าจะขึ้นมา ยาวพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มี2จันทร์นะครับในปีนี้นะครับ ขึ้นมาเห็นจันทร์ก็ อยู่ด้านโน้นนะครับ อีกจันทร์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขึ้นมายาว เหมือนกันนะครับ น่าจะขึ้นมาประมาณ 4 วันเป็นอย่างน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นจันทร์ที่ ใหญ่นะครับสายพันธุ์โคนิซี่นะครับพอต้น นี้ก็อายุ เกือบ5 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทำให้จันทร์ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ยาวด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับจันทร์ของสายพันธุ์โคนิซี่นะครับในปีที่ผ่านมานะครับผมวัดได้ ความยาวนะครับประมาณ60 กว่าเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม นะครับ ความยาวของจันทร์ ส่วนมากจันทร์ตัวเมียนะครับเมื่อ ต้นโตขึ้นนะครับจะยาวกว่า ต้นตัวผู้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไปดูอีก ต้นนะครับ ที่เป็น เพาะเลี้ยงเยื่อสายพันธุ์โคไนซี่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ต้นก็ได้สูงขึ้นนะครับในปีนี้ ก็ทำให้ต้องใช้บันไดนะครับ ในการขึ้นไปดูจันทร์หรือว่าไปผสมเกสรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ได้มาดูเลยนะครับท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าดูอยู่ด้านล่างนะครับว่า จะมีจันทร์ขึ้นมาให้ เห็นไหมนะครับ ไม่ได้เอาบันไดขึ้นไปดูข้างบนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะ ขึ้นไปดูนะครับว่า มีจันทร์ขึ้นมาเห็นไหมนะครับถ้ามองจากด้านล่างไปอาจจะไม่ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ต้องขึ้นบันไดไปดูเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับต้นแรกนะครับแต่ว่าต้นนี้จะสูงกว่า ต้นแรกหน่อยนะครับมีความ สมบูรณ์นะครับ ต้นที่โตพอสมควรนะครับอายุเกือบ5 ปีนะครับ รู้สึกว่าเป็นต้นอินทผลัมนะครับที่โตกว่าทุกต้นในสวนของผมนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับต้น สายพันธุ์โคไนซี่จะโตกว่าเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่ได้เอาหนามออก นะครับในแต่ละก้านใบเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จันทร์ในปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ออกด้วยนะครับ ปีที่แล้วนี่เป็นเยอะมากนะครับ ประมาณ16-17 จันทร์นะครับก็เหลือจันทร์ไว้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะทำให้ ในปีนี้นะครับออกจันทร์ช้านะครับ เพราะอาจจะเป็นไปได้นะครับ เหลือจันทร์ไม่เยอะนะครับ ก็ ไม่ทำให้ ปีนี้นะออกจันทร์นะครับหรือว่าออกจันทร์ช้าไปนะครับแต่ต้นนี้นะครับ ก็ผมได้ขึ้นมาดูแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีจันทร์นะครับแทงขึ้นมาเห็นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต้องรอดูอีกสัก 2-3 วันนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับก็ยังไม่เห็น แม้แต่จันเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องรอดูอีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ปกติแล้วนะครับ2ต้น นะครับที่ ผมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ จะออกจั่นพร้อมกันทุกปีนะครับ ใน3ปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าปีนี้แปลกนะครับ เห็นจั่นอยู่ต้นเดียวนะครับ ยังไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ ปีนี้ต้นจะอวบแล้วก็สูงใหญ่ขึ้นมากนะครับท่านผู้ชม ย่างเข้าสู่ปีที่5นะครับทำให้ต้นนี้สูงใหญ่ นะครับ การขึ้นไปผสมเกสรนั้นก็ต้องใช้บันไดนะครับก็ลำบากขึ้นนะครับเมื่อต้นโตขึ้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับสายพันธุ์โคเนซี่นะครับ ถ้ามีจันทร์ขึ้นมาเห็นอีกนะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ